สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี นายแพทย์ไพโรจน์สุรัตนวณิช รองอธิบดีกรมการแพทย์ ได้ประชุมร่วมกับทีมแพทย์และศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อติดตามสถานการณ์ผู้ป่วยที่สงสัยว่าได้รับพิษจากสุราเถื่อน นายแพทย์ไพโรจน์เปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตสะสม 6 ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อน 2 ราย โดยรายแรกเป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่เข้ารับการรักษาในกลุ่มแรกและต้องปั๊มหัวใจ ส่วนอีกรายเสียชีวิตที่บ้านโดยไม่ได้รับการรักษา ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ 22 ราย ส่วนใหญ่มีอาการหายใจเหนื่อย ตามัว คลื่นไส้อาเจียนและเวียนศีรษะ นอกจากนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านแล้ว 9 ราย ทั้งนี้พบผู้ป่วยใหม่ 2 รายที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีด้วยอาการเหนื่อยหอบ จากการสอบสวนโรคพบว่าดื่มยาดองจากซุ้มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ 18 จุดที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลตรวจสอบซุ้มใหม่อีก 5 จุด ได้แก่ตลาดนิคมลาดกระบัง สุวินทวงศ์ ตลาดมารวย และย่านรามอินทรา 44 ว่ามีการเชื่อมโยงกับเจ๊ปูหรือไม่หรือผู้ต้องหา2รายเป็นเจ้าของโรงงานเหล้าขาวหรือไม่
ที่ตัวเมทานอลเวลาที่กระบวนการที่ผ่านเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดตัวเป็นกรด ดังนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับกลุ่มที่เป็นพิษจากแอลกอฮอล์ทั่วไปค่ะดังนี้เราก็เลยสงสัยว่าตั้งแต่คนไข้รายแรกที่มารับการรักษาภาวะพิษจากตรงนี้ค่ะเราก็เลยสงสัยเป็นภาวะจากเมทานอลเป็นหลักค่ะ
ไอ้เคสที่ตายที่เราที่ตาย นึกไงสงสัย ครับ
ลักษณะนี้จะมีลักษณะเลือดเป็นกรดที่ชัดเจนแต่ว่าตัวไอโซโพรพานอลเนี่ยมักจะไม่ได้มีลักษณะของความเป็นกรดแล้วก็อาจจะเห็นลักษณะตรวจแล้วเจอว่าคีโตนสูงในเลือดแทน ดังนั้นก็คือในคนไข้รายแรกๆที่มารับการรักษาของเราเนี่ยเจอลักษณะอย่างที่แจ้งไปนะคะคือมีความเลือดเป็นกรดที่ไม่สามารถอธิบายได้จากสาเหตุอื่นทั้งหมดแล้วก็ตรวจคีโตนในบางรายส่วนใหญ่อะค่ะไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงผิดปกติเราก็เลยคิดถึงว่าน่าจะเป็นปัญหาทางด้านเมทานอลมากที่สุดแล้วก็จากในการที่จะได้ไปดูกับคนไข้ที่ admit อยู่ใน ICU ทั้งหมดนะคะก็คือคนไข้ที่ผลแลบบางส่วนที่ได้ออกมาแล้วนะคะคือขนาดคนไข้ที่ได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตไปแล้วบางคนเนี่ยเลเวลของตัวเมทานอลเนี่ยสูงมากถึงระดับเป็นระดับ100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเลยอะค่ะคราวนี้ในแลบบางคนที่มีไม่แน่ใจว่าทางสื่อมวลชนได้รับข่าวไปบ้างหรือเปล่าที่บางคนเราตรวจไม่เจออยากจะขอเรียนว่าคนที่ตรวจไม่เจอเนี่ยเป็นการส่งแลบตัวเมทานอลเลเวลที่เกิดขึ้นภายหลังจากได้รับการรักษาอย่างเช่นบางรายเนี่ยได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตไปแล้ว2ครั้งหรือว่าได้รับการฟอกไตด้วยวิธีการ CRRT ไปแล้วอะค่ะ ถามว่าในแง่ของการรักษาคนไข้ในกลุ่มที่ได้รับภาวะพิษจากตัว toxic แอลกอฮอล์โดยเฉพาะตัวเมทานอล อาจจะต้องคุณหมออาจจะต้องมาแยกก่อนว่าที่สำคัญที่พบได้และอาจจะต้องแยกกันเสมอๆคือการเป็นพิษจากเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยแหละค่ะอย่างเช่นเขาเรียกว่าเป็นภาวะของ alcoholic ketoacidosis หรือว่าเป็น alcohol induced lactic acidosis ซึ่งบางทีถ้าคนไข้มาตอนแรกๆนะคะอาจจะแยกกันยาก ดังนั้นสัดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้ที่ได้รับภาวะพิษที่เป็นจากแอลกอฮอล์ธรรมดาอย่างเช่นว่าเป็น alcohol ketoacidosis หรือว่า alcohol induced lactic acidosis เนี่ยส่วนใหญ่การรักษาเนี่ยมักจะ response ดีค่ะ อย่างเช่นว่าการรักษาด้วยการให้สารน้ำให้สารน้ำที่มีน้ำตาล การให้ตัวยาบางชนิด หรือว่าการแก้ภาวะเลือดเป็นกรดด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตเนี่ยการ response ของการรักษาเนี่ยกล่าวไปแล้ว คือถ้าเป็นตัวแอลกอฮอล์ที่สามารถรับประทานได้คือตัวเอทานอลหรือว่าเอทิลแอลกอฮอล์ส่วนในกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์ที่ไม่สามารถรับประทานได้หรือเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม toxic แอลกอฮอล์จริงๆแล้วมีอยู่ประกอบไปด้วยหลายตัว ได้แก่อย่างเช่นเมทานอลเอทิลีนไกลคอลแล้วพวกกลุ่มที่เป็นไอโซโพรพานอลอะค่ะหรือว่าเป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นั่นเอง คราวนี้ว่าในแง่ของว่าอย่างคนไข้ในรายแรกๆที่มารับการรักษาในโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะคะ คือคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของว่าหลังกินเนี่ยผ่านมาระยะเวลาประมาณนึง แล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของมีภาวะเลือดเป็นกรดสูง โดยภาวะเลือดเป็นกรดเนี้ยเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้จากภาวะอื่นๆ รวมไปถึงว่าลักษณะความเป็นกรดเนี้ยไม่สามารถที่จะอธิบายได้จากคือปกติแล้วเนี่ยในร่างกายถ้าจะมีความเป็นกรดนะคะอาจจะมาจากตัวแลคเตตและตัวคีโตน แต่ว่าในคนไข้รายแรกที่มารับการรักษาในโรงพยาบาลนพรัตน์นะคะมันความเป็นกรดเนี้ยมันไม่สามารถที่จะอธิบายได้จากตัวแลคเตตและคีโตนได้ทั้งหมดทำให้เราเนี่ยมีการสงสัยว่าคนไข้เนี่ยน่าจะได้รับพิษในกลุ่มที่เป็น toxic แอลกอฮอล์ค่ะ ก็ในแง่ของการรับการรักษาเนี่ยค่ะ ในกลุ่มที่เป็น toxic แอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ยสามารถให้การรักษาด้วยการ hemodialysis การฟอกไตได้ทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคิดถึงมากที่สุดเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยในรายที่มารับการรักษาในโรงพยาบาลนพรัตน์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของการ complain เรื่องของอาการการมองเห็น ซึ่งในแต่ละตัวของ toxic แอลกอฮอล์นะคะจะมีภาวะความเป็นพิษที่ส่งผลกับอวัยวะปลายทางที่อาจจะพอแยกกันได้อะค่ะ อย่างเช่นตัวเมทานอลเองเนี่ยก็จะมีผลสำคัญก็คือกับตา ส่วนถ้าเป็นเอทิลีนไกลคอลเองอาจจะมีผลสำคัญกับในเรื่องของทางเรื่องของ มีการบาดเจ็บต่อไต แล้วก็ในเรื่องของการที่มีระบบเกี่ยวกับระบบประสาทที่ผิดปกติค่ะหรือว่าเป็นพวกเส้นประสาทอาการทางเส้นประสาทที่ผิดปกติ ดังนั้นเราพอสามารถแยกได้ค่ะ ส่วนตัวไอโซโพรพานอลเองเนี่ยค่ะตัวสารปลายทางที่พอผ่านกระบวนการเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์กิติพงศ์บอกว่ามันจะกลายเป็นตัวอะซิโตน ซึ่งพอเราพอสามารถแยกได้ค่ะ เพราะว่ากลุ่มถ้าเป็นตัวเมทานอลเอทิลีน
โอ้ยแยกแยะมาก แยกยากมากครับ
คือถ้าเกิดว่าหลักๆอาจจะแยกยากมากแต่เราอาจจะใช้คือเรื่องอาการแสดงแล้วก็ระยะเวลาที่เขาหลังจากดื่มเป็นสำคัญ
แล้วความรุนแรงของสารเนี่ยค่ะอันไหนรุนแรงกว่ากันนะคะ
เดี๋ยว หมายถึงว่าความเป็นพิษใช่ไหมครับก็เอาเป็นว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยเมทานอลน่ะนั้นรุนแรงสุดโดยที่ตัวเขาเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยตัวนั้นจึงรุนแรงสุด
เราสักถามอะไรไหมครับ
อาจารย์
ขายวัตถุเคมีภัณฑ์เพื่ออุตสาหกรรม
ค่ะ
นะและไอ้แกลลอนที่เห็นว่าเอทานอล 95% นะก็ไม่ใช่เอทานอลเพื่อกิน มันเป็นเอทานอลเพื่อ commercial
อ่า
อันนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วคือทุกคนที่ร้านผมก็เลยกังวลว่าตอนนี้ประเทศไทยที่ใช้เหล้าขาวบอกว่าถูกต้องเอทานอลเนี่ยมันเป็นเอทานอลเพื่ออุตสาหกรรม
ไม่ใช่กิน
นะครับอันนี้ก็ตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเราก็ทางสรรพสามิตได้กรุณาเอาไปตรวจทั้งหมดปรากฏว่า นอกจากเจอเอทานอลแล้วมันก็เจอ IPA เข้าไปด้วย เมทานอลน่ะเจออยู่แล้วนะครับพอเจอ IPA เข้าไปด้วยเนี่ย IPA ก็เป็นสิ่งที่ เราก็เข้าใจว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ชนิดที่กินไม่ได้อยู่แล้ว และในช่วงที่ผ่านมาช่วงเอทานอลขาดแคลนในช่วงโควิดเนี่ย ก็มีการเอา IPA มาทำเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ IPA ก็ถูกทำเป็นแอลกอฮอล์และที่เราเห็นง่ายๆคือพยายามใส่สีฟ้า ใส่มีกลิ่นเพื่อจะไม่ให้รู้แต่ว่าถามว่าทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้ไหมได้แต่กินไม่ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้เอทานอลชนิด commercial ใช้ IPA ใช้เมทานอลเนี่ยมันเป็นการเข้าถึงที่ง่ายไงแล้วพี่น้องประชาชนก็เข้าใจว่าเป็น แอลกอฮอล์เหมือนกันหมดแล้วก็เอาแค่ วัตถุดิบคือเหล้าขาวเนี่ยเพื่อจะไปใส่ สมุนไพรเนี่ยเราไม่รู้ไม่มีทางรู้เลยต้นทางคำว่าเหล้าขาวนี่มันมาจากไหนถ้ามาจากอย่างเงี้ย
ตรวจว่ามีอาการที่ได้รับจากสาร
เมทานอล
เมทานอลใช่
แต่พอเอาตัว วัตถุเนี่ยไปตรวจทางห้องแลบก็พบว่ามีทั้งสามสาร
ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเป็นแหล่งเดียวเดี๋ยวผมอาจจะว่าท่านรองอธิบดีท่านเสริม
คือ S กับ R เอาจาก S กับ R เนี่ยนะฮะ
อ่า
คือ
ต้องเรียนว่าจากข้อมูลเนี่ยได้ ตอนหลังมาว่ามี การไปตรวจ จับวัตถุพยานแห่งหนึ่งมีไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เป็นองค์ประกอบ แต่ในการรักษาเนื่องจากภาวะวิกฤตและผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะที่เรียกว่าเข้าได้ในองค์ประกอบของพิษเมทานอลเป็นหลัก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวพิษเองอาจจะมีความแตกต่างกัน นะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเกิดหรือผลกระทบในเรื่องของอาการความเมานั้นต่างกันจึงทำให้ในตอนแรกเราเนี่ยไม่ได้ คิดถึงในเรื่องของ IPA หรือไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์แต่อย่างไรก็ตามด้วยความห่วงใยของท่านรองอธิบดีไพโรจน์แล้วก็ตัวโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเองโดยท่านผู้อำนวยการแล้วก็ทีมของเราทุกๆคน ก็เราก็จะมีการทบทวนแล้วก็ทำแบบคัดกรองอีกทั้งถ้ามีการเชื่อมโยงระหว่างวัตถุพยานและกรณีมีผู้ป่วยต้องสงสัยที่เข้าได้ นะครับอันนั้นเราอาจจะพิจารณาแต่ต้องเรียนก่อนว่า ตัว IPA เองเนี่ยมันตอนนี้เราไม่ได้ตรวจมีค่าอ้างอิงที่ตรวจได้ในเชิงพิดีครับ ก็อยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนสื่อไปยังพี่น้องประชาชนเหมือนกันก็ แอลกอฮอล์ที่เรา มีอยู่นั้นเนี่ยถ้าจะแบ่งง่ายๆก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่รับประทานได้กับรับประทานไม่ได้แต่ทีนี้ในเรื่องของชนิดเนี่ยอย่างที่เราตอนนี้มารู้จักกันเราก็บอกว่าเอทิลกับเมทิลแต่ตัวเมทิลหรือตัวเมทานอลตอนนี้มันเป็นประเด็นปัญหานะครับซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ควรจะมีแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยไอตัวเอทิลแอลกอฮอล์ที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ที่เราตอนแรกเราเชื่อว่ากินได้มันมีส่วนที่อาจจะกินได้และไม่ได้ อันนั้นเลยก็เรียกว่ามีเป็นเกรดของระดับอาหารแล้วก็เกรดในเรื่องของเชิงพาณิชย์ นะครับซึ่งเรารู้จักเปอร์เซ็นต์ในขออนุญาตให้เวลาสั้นๆก็คือแบ่งเป็น3ระดับเข้มข้นค่อนข้างมากๆนะครับ 99% ซึ่งนี้บริสุทธิ์เกือบมากมายเลย ใส่สารขมเข้าไปซึ่งอันเนี้ย กินไม่ได้ส่วนใหญ่เราก็มาทำเชื้อเพลิงเรามาทำเรื่องการล้างแผล แต่ถ้าเราไม่เติมสารขมเข้าไปอันนี้กินได้แต่ต้องมาพัฒนาต่อมาต่อยอดทางด้านเชิงอุตสาหกรรมเพื่อให้เกิดการกินได้บริโภคได้ ส่วนแอลกอฮอล์ 95% ก็เหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใส่เราเติมน้ำไป 5% มัน จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเชิงพาณิชย์หรือ commercial grade ซึ่งพวกนี้เนี่ย ทานไม่ได้นะครับเราอาจจะใช้ประโยชน์อยู่มากมายแม้กระทั่งการในการ ฆ่าเชื้อโรคในการทำพวกเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งไปทำในเรื่องของการทำความสะอาดในภาคอุตสาหกรรม นะครับส่วนแอลกอฮอล์ 70% ที่เราคุ้นเคยกันดีมากกว่า อันนี้อาจจะใช้ทำสเปรย์ทำความสะอาดเหมือนอย่างที่เรารู้จักกันดีในช่วงโควิด เจลล้างมือ อันเนี้ย ทานไม่ได้ แต่ก็จะมีเหมือนกันที่ เราเอาทำแบบฟู้ดเกรดเข้ามาใช้อย่างที่ท่านเห็นว่าช่วงโควิดระบาดก็จะมีเป็น
นะครับเพราะว่า อย่างที่อาจารย์กองระบาดพูดเนี่ยมันเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งเรากำลังไล่ตามอยู่และเราไม่รู้ใต้นั้นมีอีกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เจ๊ปูอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วตอนนี้ถ้ามันมีนอกจากเจ๊ปูเช่นตอนนี้เราเจอ5แล้วอย่างของพัฒนาการ38เนี่ยเขตคลองตันเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์แล้วอันนี้ต้องเรียนตรงนะตอนนี้เรื่องยาดองที่เป็นยาที่เหล้าที่ทำกันเองเนี่ย จากการเจอเนี่ยมันไม่ใช่เมทานอลอย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าสรรพสามิตได้ตรวจเจอว่าเจอ IPA ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์กิติพงศ์ศูนย์พิษวิทยาของนพรัตน์เล่าให้ฟัง IPA นี่ก็เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งแล้วก็มีปัญหาทางร่างกายคือวันนี้ยาดองที่พวกเราทุกท่านกินเข้าไปเนี่ยมันมี ไม่ใช่เมทานอลอย่างเดียวแล้วแม้กระทั่งแอลกอฮอล์ที่ว่าเอทานอลก็ไม่ได้เป็นเอทานอลที่เป็น food grade นะฮะ มันเลยมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเคสที่เสียชีวิตอายุ27เองนะครับกินเหล้าได้1ชั่วโมงหัวใจหยุดเต้นแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจนะครับอันนี้มันก็เลยเรากำลังจะดูเช็คดูว่าจริงๆเสียชีวิตจาก IPA หรือเปล่าเสียชีวิตจาก ตัวอื่นอีกหรือเปล่าแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆมีสารเสพติดตัวอื่นหรือเปล่าอันนี้ต้องผมคิดว่าอาจจะต้องรีบประชาสัมพันธ์นะถ้าหยุดได้หยุดไปก่อนเถอะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มกระจายวงนะครับ ผมจะขออนุญาตให้ข้อมูลสื่อมวลชนโดยอาจารย์กิติพงศ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยาของนพรัตน์เนี่ยว่าไอสารแอลกอฮอล์
ในรูปแบบที่มีประวัติกินร่วมกันมาในเรื่องของช่วงที่มีการเปิดของตัวซุปที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ละอย่างที่อาจารย์มินตาได้นำเรียนว่ามีที่เพิ่งกินเร็วๆนี้ เลยอยากจะเน้นเรื่องของการสื่อสารว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยที่มีประวัติเรื่องของการดื่มยาดองหรือเหล้าเถื่อนเนี่ยช่วงนี้ให้หยุดไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่ามันจะเป็นแหล่งเดียวกันหรือเปล่า กับ2ก็คือในเรื่องของข้อมูลที่อย่างท่าน IC ได้นำเรียนเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะขอไปเช็คในกรณีที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับในซุ้มที่อยู่ใน line list ของเจ๊ปูนะคะว่าเป็นอย่างไร แต่หลักๆในลักษณะทางระบาดวิทยาแล้วเนี่ยในเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานยาดองเนี่ยมักจะทำรับประทานเป็นกลุ่มก้อน ฉะนั้นในบางอย่างเราไม่สามารถสอบถามได้จากตัวผู้ป่วยเอง เนื่องจากส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีลักษณะอาการที่ค่อนข้างรุนแรง แต่บางครั้งเราต้องสอบถามจากทางญาติกับทางนายจ้าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะให้ประวัติได้ไม่ครบถ้วน ซึ่งตรงนี้เป็นการยากที่เราจะทำการสอบสวนจากตัว ผู้ป่วยเอง ฉะนั้นในคนที่ จะทราบอยู่แล้วว่าตัวเองมีความเสี่ยงไหมจาก line list ของตัวของซุ้มยาดองเนี่ยอาจจะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้คัดกรองอาการ แล้วก็ถ้าเกิดมีความกังวลใจโดยเฉพาะในซุ้มที่อยู่ใน line list ของเจ๊ปู แล้วก็เป็นเพื่อนอยู่ในร่วมวงเดียวกับผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลนะคะ อาจจะขอให้ติดต่อมาทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่ของท่านนะคะ เนื่องจากว่าเราพยายาม ย้อนจากผู้ป่วยเองอาจจะไปถึงทุกท่านไม่ได้ เนื่องจากว่ามันเหมือนลักษณะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง จริงๆยังมีผู้สัมผัสร่วมวงอีกจำนวนมากที่อยู่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็ง อันนี้เลยเป็นเรื่องที่ขอนำเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือสถานการณ์
คลองตันใช่ไหมฮะอายุ 27 ปี เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คข้อมูลนะฮะเช็คข้อมูลอีกทีว่า มีอาการอย่างไรแล้วก็ มีบ้านพักหรือทำงานอย่างไรเดี๋ยวทางผู้อำนวยการเขตที่เขารับผิดชอบพื้นที่เขาคงลงไปดูจะได้ดูสาเหตุว่าเกิดจากการดื่มสุรา ชนิดนี้ด้วยหรือเปล่าครับขอบคุณครับ เคสแรกนะครับเนื่องจากว่า เขาไปร่วมดื่มสุรานะครับ แล้วก็ไปทำงานก็มีอาการแน่นหน้าอกนะครับ ก็ไปนอนพัก นะครับเพื่อนๆก็ไปตาม ก็ไม่ฟื้นก็ไปเช็คอีกทีก็เสียชีวิตแล้วซึ่งรายนี้ก็ได้มีการฌาปนกิจไปแล้วนะครับ ซึ่งกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับท่านที่ไปดื่มสุรา มีอาการลักษณะนี้ควรมาพบแพทย์นะครับอันนั้นคือรายแรก ส่วนมีอีกรายหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกัน นั่งทานด้วยกันเมื่อวานนี้ก็ไปสืบค้น ก็วันนี้ก็มาตรวจแล้วเพราะว่ารายนั้นเนี่ยเขาดื่มเหล้าขวดเดียวกันแต่บังเอิญว่าเขาอายุยังน้อย20 กว่าๆแล้วตอนที่เขาดื่มเนี่ยเขาผสมน้ำผึ้งไปด้วย แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็มานะครับทาง เจ้านายเขาอะนะครับนายจ้างก็ให้มานะครับ อีกรายหนึ่งที่น่าเสียใจนะครับเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปเยี่ยมครอบครัวมาแล้วก็เขาเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนะครับ ก็อายุก็ไม่มากนะครับก็ดื่มในซุ้มเดียวกันก็ตรง ซอย33นะครับที่ซอยหทัยราษฎร์33อันนี้ยังหนุ่มเลยอายุ30กว่า นะครับก็มีอาการแน่นหน้าอกเหมือนกันนะครับอันนี้ น่าเสียใจมากเพราะว่าเขาก็มีลูกแฝดครับแต่ในเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเขาก็มีประกันสังคมแล้วเดี๋ยวก็คงดูในเรื่องของสิทธิในเรื่องอื่น ทราบว่าเดี๋ยวถ้าชันสูตรศพนะตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจถ้าเสร็จแล้วก็ทางญาติก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้ก็เป็นรายที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวาน ก็ฝากเตือนนะฝากเตือนว่าณขณะนี้ ท่านที่อยู่ในชุมชนนะถ้าเห็นนะครับคนที่มีอาการหรือเคยดื่มเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับไม่มีความผิดหรอกครับออกมาเถอะนะครับ มาตรวจทาง ที่ศูนย์ EOC ที่โรงพยาบาลอย่างนี้ก็จะดูแลท่านอย่างเต็มที่หรือโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครหรือศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับไปเช็คก่อนก็ได้แล้วเราก็จะส่งตัวประสานให้นะครับส่วนอีกรายหนึ่งที่คุณหมอว่าที่ว่าอยู่ที่
นะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเคสหนักที่อยู่ในระบบที่หนักจริงๆนะคะสำหรับนพรัตน์ตอนนี้ก็จะมี2รายนะคะซึ่งรายหนึ่งเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ยังคงได้ล้างไตอยู่นะคะส่วนอีก1รายเนี่ยเพิ่งมาใหม่เมื่อคืนซึ่งช่วงแรกที่รับมาค่ะอาการก็เป็นสีเหลืองอยู่แล้วก็ turn เป็นสีแดงนะคะมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะเมื่อเช้านี้ก็ยังคงได้ล้างไตอยู่นะคะส่วนอีก1รายที่หนักเนี่ยก็อยู่ที่เกษมราษฎร์รามคำแหงนะคะก็ยังมีอาการที่ไม่รู้สึกตัวต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ค่ะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ ทั้งหมดใน3รายเนี่ยก็คือยังมีเพิ่ง ยังได้ดื่มเหล้ามาในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้อยู่เลยนะคะรวมทั้ง1รายที่รับใหม่เมื่อคืนนี้ค่ะก็ทราบว่า ดื่มในจุดที่ไม่ได้อยู่ใน18ฮอตสปอตนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบอยู่ด้วยว่าในจุดที่ยังดื่มกันอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน18ฮอตสปอตเนี่ยก็อาจจะต้องขอให้เริ่มหยุดเหล้าได้แล้วก่อนนะคะค่ะ
ใช้เหล้าเถื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้อาจารย์มินตาซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ในเครือข่ายในการดูแลคนไข้เนี่ยอัปเดตให้เราสถานการณ์คนไข้ที่หนักหนักจริงนะครับหนักจริงเพราะว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยมาวันแรกก็เขาเรียกว่า post arrest นะครับคือ CPR มาเลยนะครับแล้วก็หลายท่านก็เริ่มเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เชิญอาจารย์มินตาเลยครับ12รายนะครับก็คนไข้ตอนนี้ยังใส่ท่อช่วยใจอยู่7รายนะครับอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆนะครับก็ระบบโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาคนไข้เช้านี้เนี่ย มีอยู่ที่นพรัตนราชธานี11รายนะครับนวมินทร์9 1ราย นะครับแล้วก็จะมีอยู่โรงพยาบาลสิรินธรเกษมราษฎร์รามคำแหงเลิศศิลป์ราชวิถีการเวชการุณรัตน์ แห่งละ1รายนะครับเช้านี้นะครับ ก็ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ กรณี เหล้าเถื่อนนะครับก็กระบวนการการคัดกรองจุดต่างๆเนี่ย ยัง ดำเนินการคัดกรองอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเปิดฮอตไลน์ อีก15คู่สายเดี๋ยวถ้าได้เบอร์ฮอตไลน์เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ จะมี ล่ามแปลภาษาด้วยเพราะว่าตอนนี้เราสงสัยมากว่าในพื้นที่นี้ซึ่งมีต่างด้าวอยู่เยอะนะครับทั้งกัมพูชา ลาวและพม่าเนี่ยไม่มีเลยก็จะเปิดฮอตไลน์ที่สามารถให้ต่างชาติเนี่ย เข้ามา ได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจาก18จุดนะครับ18จุดเนี่ยที่เราพบว่ามีคนไข้เนี่ยที่แจ้งไปแล้วเนี่ยครับปรากฏว่า พบว่า มีคนไข้ในระบบเนี่ยที่มาจาก5จุดที่ไม่ได้อยู่ใน18จุดนะครับวันนี้เดี๋ยว ขอเช็คข้อมูลความซ้ำซ้อนอีกนิดหนึ่งนะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนกันแน่เพราะว่าใน5จุดนี้เราพบว่า มีคนไข้แล้วก็ตรวจเลือดเจอด้วยนะครับขอเช็คข้อมูลนิดหนึ่งถ้าเป็นนอกจาก5จุดแล้วอยู่ในสน.อะไรบ้างก็คงต้องไล่ย้อนไปว่าเขารับจากซุ้ม จากร้านโรงงานยาดองเจ๊ปูจริงไหมหรือว่าเขาไปรับไอตัวเหล้าขาวมาจากร้านเอสกาอาร์ตนะครับอันนี้ก็ขอนิดหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อเช้ามืดรับรายงาน จากโซนอื่นนะแถวคลองตันนะครับกินเหล้าแล้วก็ฟุบไปแต่อันนี้ต้องรอขอสอบสวนโรคนิดนึงก่อนนะครับว่าเหล้าที่เขากินหรือว่าตัวเลือดของคนเสียชีวิตเนี่ย เป็นเมทานอลหรือเปล่านะครับเพราะว่าอายุแค่27เองกินเหล้าแค่ขวดเดียวแล้วก็ฟุบหลับฟุบแล้วก็น้ำลายฟูมปากแล้วก็ สักชั่วโมง2ชั่วโมงนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ CPR นะครับเสียชีวิตอันนี้ต้องขอเช็คข้อมูลไม่ทราบเบอร์ฮอตไลน์ของนพรัตน์ได้เบอร์หรือยัง ทางถาม วันนี้เดี๋ยวจะมีฮอตไลน์ทางบริษัท NT ได้กรุณาทำระบบฮอตไลน์ให้เรา15คู่สายนะครับ เดี๋ยวได้เบอร์ยังถ้ายังไม่ได้จะตอน
เดี๋ยวทำกราฟิกให้
เดี๋ยวทำกราฟิกให้นะครับเดี๋ยวแจ้งเบอร์ฮอตไลน์ให้
คล้ายกับเดิมก็คือจะบ่นเรื่องของตาพร่ามัวแล้วก็จะมีอาการหอบเหนื่อยค่ะหลักๆจะเป็นอาการหอบเหนื่อยเด่นซึ่งจากเบื้องต้นที่ตรวจตาไปคือก็ไม่ถึงกับเห็นความผิดปกติที่ชัดเจนค่ะแต่หลักๆจะเป็นอาการหอบเหนื่อยเวียนศีรษะค่ะ
กี่คนนะคะที่เข้ามารับการรักษาแล้วพบว่าไม่เกี่ยวกับ18จุดนี้
ไม่เกี่ยวกับ18จุดนี้ใช่ไหมคะ เบื้องต้นตอนนี้ก็คือได้2เท่าที่ทราบว่าอาจจะเหมือนเป็นจุดใหม่นะคะค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องไล่ขอพรุ่งนี้ทางกทมกับทางตำรวจ จะโฟกัสให้นะครับว่าอยู่ที่ตรงไหนนะครับเพราะว่าจริงๆจริงๆตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่นิดนึงเพราะว่ามันมีเคสที่รับล่าสุดมาเมื่อคืนเนาะกินวันสองวันนี้เองใช่ไหม กินแค่วันสองวันนี้เองนะฮะ
อยากขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ5จุดที่เราได้รับมาเนี่ยผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยมีอาการรุนแรงแค่ไหนคะ กี่คนด้วยที่เกี่ยวกับ5จุดใหม่เนี่ย
ไป
ก็ที่เข้ามา
เจอสีแดงทีเดียว2ลายเลยยิ่งมาช้ามันก็เป็นสีแดงนะครับแล้วเราก็ยังหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่วันนี้เห็นคือผอเขตเรื่องตอนนี้มันก็มีนอนเสียชีวิตการแจ้งตายแจ้งเกิดในเขตเยอะแยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ บางคนก็ตายที่บ้านนะครับต่างด้าวหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวต้องไล่สกรีนใหม่เพราะว่า ไม่ทราบเหมือนกันหลายคนอาจจะไม่กล้ามา ทางนักข่าวมีอะไรสักถามไหมครับ
ถ้าลักษณะเช่นนี้ที่บอกว่าพบนอกเหนือจาก 18 จุดที่เราบอกอะค่ะคาดได้ไหมคะว่าน่าจะขายไปทั่วกรุงเทพแล้ว
อะไรนะฮะ
ที่บอกว่าพบนอกเหนือจาก 18 ซุ้มยาดองที่เรา สืบไปก่อนหน้านี้ค่ะ อย่างเงี้ยคาดได้ไหมคะว่าน่าจะมีการส่งขายไปทั่วกรุงเทพแล้วอะค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยแหละ <laughs> วันนี้แหละก็คือต้องเอาตรงนี้ไล่แล้วล่ะว่า18อีก5จุดที่เจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็สอบย้อนไปถึงต้นตอซุ้มเจ๊ปูแล้วเออาร์ได้ไหมถ้าไม่ได้มันยังไงเพราะว่าเราจริงๆเนี่ยตอนนี้ตำรวจก็ทำงานอยู่นะเขายังสอบของเจ๊ปูกับ SR อยู่นะว่าเขาขายแค่18หรือว่าขาย SR เขาว่าขายเจ๊ปูเที่ยวเดียวตอนนี้เขายังต้องสอบอยู่เลยว่าจริงๆขายมากกว่านี้ไหม คือสอบตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนลงมานะครับเพราะเราก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าอันนี้แค่ระลอกแรกก็เกิดระลอกที่2ไปถึงไหนแล้วมันก็ตามกันไม่ทันแล้ว นะครับ
คร่าวๆ5จุดที่บอกว่าพบเพิ่มอะค่ะอยู่เขตไหนบ้าง
ขอเช็คนะเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยเราได้จากปากคำของคนเจ็บเขาก็ใช้ชื่อเป็นภาษา